ครับสำหรับเคสนี้ครับเป็นตัวอย่างเคสที่แก้ค่อนข้างยากอีกหนึ่งเคสนะครับก็คือคนไข้มีประวัติการผ่าตัดนะครับ2รอบนะครับก็คือครั้งแรกไปผ่าตัดปากกระจับมานะครับแล้วก็เบี้ยวนะครับก็ไปแก้กับอีกคลินิกหนึ่งนะครับแล้วก็มีปัญหาตึงรั้งพังผืดบริเวณนี้ก้อนใหญ่นะฮะ อันนี้ก้อนใหญ่แล้วก็ดึงให้ปากเนี่ยม้วนในนะครับเวลาคนไข้ยิ้มเนี่ยก็จะเอียงเบี้ยวนะครับหลังจากนั้นคนไข้ก็ผ่านการฉีดฟิลเลอร์ปาก2ครั้งครั้งแรกคนไข้ไปฉีดนะครับจองไป1 cc นะครับเข้าไปคุณหมอก็ฉีดเพิ่มเฉพาะปากบนเนี่ยเป็น2 cc นะครับแล้วก็ไม่สวยม้วนงุ้มนะครับจะสังเกตเลยว่า ฟิลเลอร์มีการไหลขึ้นมาออกนอกขอบปากนะครับขึ้นมาบริเวณเหนือริมฝีปากค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยไปฉีดสลายครั้งที่2ที่คนไข้ไปฉีดก็คือไปฉีดรอบนี้ฉีดเฉพาะปากบน3 cc นะครับแล้วก็บวมใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่สวยแล้วก็ยิ่งม้วนงุ้มนะฮะก็ไปฉีดสลายอีกครับ ก็สรุปก็คือไปผ่าตัด2รอบฉีดสลาย2รอบทั้ง2รอบเนี่ยฉีดรวมกัน5 cc นะครับก็ไหลขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับฝั่งนี้ค่อนข้างดีนะครับปากฝั่งนี้ค่อนข้างดีฝั่งนี้ขึ้นมาข้างบนส่วนฝั่งซ้ายนะครับผังผืดแข็งเนี่ยดันฟิลเลอร์ให้ขึ้นมานูนอยู่นี่หมดการนูนนอกเหนือริมฝีปากเนี่ยก็ส่งให้บริเวณตรงนี้เวลาพูดหรือ ขยับปากนะครับมันจะม้วนงุ้มมากนะครับจนทำให้เส้นฟิลตรุมเนี่ยหายไปและหนาไม่เท่ากัน นะครับแล้วก็เนื้อปากบริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าฝั่งนี้จะดูเรียบกว่า นะครับเคสเนี่ย เป็นอุทาหรณ์นะครับเวลาเจอไปทำปากมาแล้วพังมากๆหรือว่ามีผังผืดแข็งๆเนี่ยต้องแก้ผังผืดผ่าตัดแก้ผังผืดให้นุ่มลงก่อนจัดปากก่อนให้เรียบร้อยค่อยมาฉีดฟิลเลอร์นะครับถ้าจะฉีดฟิลเลอร์เติมเนี่ยก็คือต้องฉีดถูกเทคนิคด้วยนะครับต้องฉีดไล่ไม่ใช่ฉีดแล้วก็ไปดันสู้กับผังผืดนะครับมันไม่มีทางดันสู้ได้นะครับฟิลเลอร์เป็นของเหลว ฉีดเจอผังผืดที่ค่อนข้างแข็งเนี่ยมันจะไหลออกนอกปากแล้วก็ปากเสียทรงหมดนะครับแล้วยิ่งยิ้มเนี่ยปัญหาคือพอมันมากองอยู่ข้างบนครับเวลายิ้มเนี่ยมันจะม้วนงุ้มนะฮะเหมือนคนแก่หรือบางคนก็รู้สึกว่าปากเหมือนปากลิงนะฮะเพราะเนี่ยพวกนี้หมออยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นฉีดฟิลเลอร์หรือทำปากกระจับก็ดีนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือการฉีดเนี่ยต้องมีความรู้พวกนี้นะครับอย่างดีนะครับ